โอ้น้าต้อยน้าต้อยกำลังกินอาหารอย่างอร่อย <laughs> เอามัมมัมเลย <laughs> เป็นไงน้าต้อยรสชาติอาหารเนี่ยส้มตำ เยี่ยมไหม
เยี่ยมเผ็ด
เผ็ด โอ้เผ็ดอะไรคนเยอะแยะ <laughs> โอ้
อืม
โอ้
อืม
โอ้ควันขโมง
มาค่ะ พร้อม
อืม
ค่ะนี่ค่ะอาย่าง
นี่อบรมพลัง10นะครับ <laughs> กินก่อน
ครบหรือยังเนี่ย10ยังไม่ครบ 10
ยัง ได้แค่7วันนี้ได้7ได้ 7
ได้พลังจิตแค่นั้นเองยังไม่ถึงพลังจิต
อยู่ที่โรงแรม
นี่ไง
อีก3คน
อ่ะตกลงไม่ใช่ใช่ไหม
ดูพาดูบรรยากาศเมืองอุบลตอนเย็นๆเข้าท่าดี
ที่หนึ่งมันไม่เหมือนกันนะคะถ้วยแดงกับถ้วยดำใช่หนูเพิ่ง
อ้าวเหรอ
โอ้
รู้ฟิล์มมันไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวถ่ายเล่น
เออมันสีอะค่ะมันเป็นแบบ
ร้าน แจ่วฮ้อนริมมูลบรรยากาศดี ดนตรีเพราะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
<laughs>
อยู่ทางสุด ดนตรีเพราะดนตรีไม่ได้
ดนตรีเพราะดนตรีเพราะ
เอ๊ะแต่ตอนเรามาเราได้ยินเสียงเพลงทำไมมันไม่ถึงข้างบน
อืม โอ้อันนี้เนื้อย่างเนื้อย่าง
หมูกระ
น้องหนึ่งกำลังจะ
หมูกระทะ
หมูกระทะบ่ โอ้เนื้อย่างอันเดียว
หมากระทุ
เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็น
กินเพื่อน
โอ้เนื้อย่างอะไรสมัยก่อนเนี่ย
ไม่ใช่เนื้อย่างมันเป็นหมู
มันเป็น Korean barbecue ของ
หืม
Korean barbecue หมูกระทะ
หมูกระทะ Korean
ตีลังกามั้ง
Korean barbecue
ฉันเหนื่อยกับคลิปฉันเหนื่อยกับ TikToker ท่านหนึ่ง
บอกแล้วค่ะอย่าเล่นจนสอนจนแก่เล่นโซเชียล
โอ้
คุณสลิดจะต้อง
แม่หนูแหละ
ถ่ายเป็นช็อตช็อตช็อตละประมาณ15 วิ
แล้วก็ไปตัด
ผม YouTube ผมลงยาวเลยที่ชั่วโมงหนึ่งเลย
เห็นก็ไปดูช่อง
ผม
YouTube แกเฉลยดาราศาสตร์ก็ใส่
ว้าว
อ่ะอร่อยไหมอร่อยไหมน้องๆอร่อยไหมรสชาติเป็นยังไง
อุ้ยน้องหนึ่งน้องหนึ่งถ่ายยังสูงมาก
โอ้
ไม่เป็นไร มันร้อนละ
หม้อเดือดหม้อเดือด
ใส่เลยเนาะ
แพ้
ใส่ก็เลยใส่เลยใส่เลย
แล้ว พอเห็นของกิน
ใส่เลยเนาะ
หม้อกำลังเดือดปุดๆอยู่
หม้อกำลังเดือด
หม้อกำลังเดือดปุดๆหมูจุ่ม
ไม่ปกติพี่หนึ่งก็ถ่ายเก่งอยู่แล้วนะเจอ
อืม
หมายถึงไปเที่ยวเนี่ยเจอตัว มันมีทั้งหมูและเนื้อ
เออก็แล้วแต่ผมไม่ค่อย
ผสมเลยเนาะ
ครับ ผมก็ทำไม่เป็นหรอกพวกนี้ ผมไม่เคยกิน
ไม่จุ่มหรอกต้มเลย ไม่งั้นมันไม่สุก
เนื้อต้ม
ช่วยช่วยช่วย
ถูกเหรอ <coughs>
ก็จะเป็นแจ่วฮ้อน
อืม
คุณเสด็จกำลังถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายวิดีโอจะไปลงยูทูบนะไปลง
น้ำมันล้น
เข้าไปลง YouTube
ยูทูบ
ใส่ครึ่งเดียวเลย
ส่ง ส่ง
ครับ
ส่งสอนอ
เติมผัก
อืม <chuckles>
เอาไว้นะ
พยอมเป็นคนใส่เนื้อ
เนี่ย วิทย์พลัง10วิทย์พลัง10ถ้าเราไม่กินอย่างนี้เราก็จะไม่มีพลัง
ไม่
<chuckles> เรากินเพื่อให้มีพลัง น้าต้อยก็จะได้มีพลังขับรถนะครับน้าต้อย <chuckles> เออ
ต้องเอาน้ำ ต้องเอาน้ำออกนะโอ้ย
ไอ้ ไอ้ ไอ้การกินครั้งนี้น้องอีฟพูดเยอะที่สุดเลยพูดมาก <laughs> ไม่ยอมหยุดเลย อีฟไม่ยอมหยุดเลยคนอื่นก็ไม่พูดเลย <laughs>
ครับ
ก็เลยไม่มีใครพูดเลยน้องอีฟพูดคนเดียวเลย <laughs> ดูน้องอีฟไม่ได้หยุดเลยหย่อนเลย
เอาน้ำออก ล้นยังไม่ได้ใส่ผักเลย
อืม
มันขมไหมเนี่ย
อะไร
กลัวมันขมด้วย
อืม
ลืม
แจกน้ำซุปตัวสลิด
เอาน้ำซุปได้แล้วน้ำซุปได้แล้ว อ่ะพี่ต้อยชิมดูพี่ต้อยชิมดูเอา เหมือนโทรทัศน์เลยพี่ต้อยชิมแบบโทรทัศน์เลย
ยังไม่ได้ชิมนะอร่อยแล้ว
<laughs>
ยังไม่ได้ชิมหอมแล้ว
ชิมแบบโทรทัศน์นะ โอ้รสชาติเป็นไงพี่ต้อย
ขมดีขมดีครับ
ขมไหม
ขมใช่ไหม
ขมอำลำอำลำที่บอกขมอำลำ
ขมเหมือนฉัน
เอาน้ำจิ้มไหม มันก็ไม่เชิงขม
นั่นนะ
มันออก
อืม
หวานหวานนิด
หวานหวานนิดนิดเออ
ไหนลองดูสิ
พี่ต้อยช่วย
ๆนะครับ
มาสเตอร์เชฟต้อย
<laughs> มันเจ็บต้อยเจ็บต้อย
แล้วแต่ลิ้นคนนะ <laughs> บางทีชอบนู่นชอบนี่
แล้วแต่ลิ้นคนเนาะ ชอบนู่นชอบนี่ชอบไม่เหมือนกันเนาะ
นั่งกินไม่ได้หรอกพี่ต้อยต้องยืน
อ้าว
เตามันสูง
อ้าว อ้าวตรงนี้ก็ตอนนี้ก็มี
เอามาดู
วัตถุทำให้รวยนะครับวัตถุทำให้รวยใครอยากรวยนะครับเชิญเลยครับตรงนี้วัตถุทำให้รวย
550 แม่
ฮะ
สี่ใบเหรอคะ ปกติ 600ค่ะ
อ๋อเหรอ โหอันนี้มันใกล้ถึงวันแล้วใช่ไหม
อืมวัตถุทำให้รวย
ไหน 93
ท่านที่
93 นี่หรอโอ้โห 292 993
อยากรวยก็ต้องมาดู อยากรวยก็มาดูอันนี้นะครับทำให้รวยได้แน่นอนนะครับ
39ก็มี
โชว์คนท้องค่ะพี่
อืม พอได้
เป็นแบบ
น้าต้อยเป็นยังไง
สฤษดิ์รอบนี้ซื้อยัง
ครับ
รอบที่แล้วซื้อไปแล้ว
ไม่ <laughs> รอบที่แล้วซื้อไปแล้ว
วันเกิดอะไรนะ วันเกิดน้องศิลามณ
ศิลามณี
ี
ไอ้20 ใบก็ ช่วย
ปรากฏว่าออกรอบนี้คุณสฤษดิ์ต้องซื้อ
กองฉลาก ช่วยกองฉลากไป60 ใบ20 ใบ คลิป รอบนี้เอาแค่นี้ก่อนสวัสดีทุกคน บรรยากาศที่ริมมูลอุบลราชธานี บรรยากาศดีดนตรีเพราะ